คุณเคยรู้สึกไหมว่ารถหรูในยุคนี้มันเริ่มจะคล้ายกันไปหมด เหมือนทุกคันแข่งกันใส่เทคโนโลยี ใส่หน้าจอแต่กลับลืมไปว่าความหรูที่แท้จริงมันคืออะไรวันนี้ผมอยากพาคุณมาดูรถคันหนึ่ง ที่อาจทำให้คุณนิยามคำว่าหรูใหม่ทั้งหมด รถที่ไม่ได้แค่จะพาคุณไปถึงจุดหมาย แต่จะพาคุณ รู้สึก ไปกับทุกก้าวของการเดินทางนี่คือ BYD Denza B8 รุ่นปี 2026 ครับ เสียงประตูเปิดเบาๆ ก่อนที่กล้องจะค่อยๆ แพนไปตามเส้นสายของตัวรถ BYD Denza B8 ไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดา มันคือการประกาศว่าจีนไม่ได้แค่ตามใครอีกต่อไป แต่กำลังนำเกม ในตลาดรถพลังงานทางเลือกอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้เลยว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อแสดงพลังโดยไม่ต้องพูดอะไร เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้เรียบแต่เฉียบ เส้นข้างตัวถังลากยาวจากด้านหน้าไปถึงท้ายอย่างต่อเนื่อง ไฟหน้าแบบ LED matrix ที่ดูเหมือนดวงตาของมังกรในยามค่ำ กระจังหน้าทรงปิดแบบเรียบหรูพร้อมโลโก้เดนซ่าที่เรืองแสงเบาๆ ตัวรถยาวกว่า 5.1 เมตร กว้างเกือบ 2 เมตร สูงเกือบ 1.9 เมตร ใหญ่สมฐานะ SUV หรูระดับโลก แต่ที่น่าทึ่งกว่าคืออัตราส่วนทุกอย่างมันสมดุลลงตัว ไม่มีส่วนไหนดูเทอะทะเลยแม้จะมีความสูงแต่เส้นหลังคาที่ลาดลงเล็กน้อยทำให้รถดูพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ล้อขนาด 22 นิ้วดีไซน์แบบหลายก้านเสริมด้วยสีทูโทน ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของรถดูมั่นคงและทรงพลังมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ กลิ่นของความหรู เบาะหนังนาป้าที่นุ่มลื่นราวกับเบาะเครื่องบินชั้นหนึ่ง การจัดวางภายในแบบ 2+2+2 หรือ 2+3+2 ทำให้ Denza B8 เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวใหญ่หรือผู้บริหารที่ต้องการความสบายแบบส่วนตัว เบาะแถวที่ 2 ปรับไฟฟ้าได้เต็มรูปแบบ พร้อมระบบอุ่นระบายอากาศและ massage เบาะแต่ละตัวมีที่วางแขนและที่วางแก้วเฉพาะตัว ทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อความสบายระดับสูงสุด ตรงกลางคอนโซลมีหน้าจอขนาดใหญ่ 17.3 นิ้วที่หมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ระบบ Infotainment ของ BYD ตอบสนองได้ไวราวกับแท็บเล็ตระดับพรีเมียม มีหน้าจอแยกสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า และแน่นอนระบบเสียง Devialet จากฝรั่งเศสที่ให้พลังเสียงรอบทิศทาง เสียงเบสแน่นรายละเอียดชัดเจนทุกโน้ต ถ้าคุณปิดตาคุณอาจคิดว่ากำลังนั่งอยู่ในห้องอัดเพลง ไม่ใช่ในรถยนต์ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Denza B8 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวแบตเตอรี่ขนาด 36.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็น Blade แบตเตอรี่ลิขสิทธิ์เฉพาะของ BYD รวมกำลังทั้งหมดอยู่ที่ 550 กิโลวัตต์ หรือราว 738 แรงม้าตัวเลขนี้เพียงพอจะทำให้รถใหญ่ขนาดนี้ทะยานจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 4.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับ SUV หรูขนาดเต็มแบบนี้ ในโหมดไฟฟ้าล้วนรถสามารถวิ่งได้ประมาณ 100 กิโลเมตร และเมื่อรวมกับเครื่องยนต์เบนซิน ระยะทางรวมสูงสุดเกิน 1,200 กิโลเมตร หมายความว่าคุณสามารถขับจากกรุงเทพมหานคร ไปเชียงใหม่ได้โดยไม่ต้องแวะเติมเลยแม้แต่ครั้งเดียว และที่สำคัญระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของมันมาพร้อม Differential Lock 3 จุดที่ทำให้มันพร้อมจะลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทรายหรือโคลน ระบบกันสะเทือน DiSus-P ที่ใช้เทคโนโลยีควบคุมไฮดรอลิกขั้นสูงทำให้ Denza B8 เปลี่ยนบุคลิกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส อยากขับแบบนุ่มนวลก็เลือก Comfort Mode อยากลุยก็แค่กดออฟโรดแล้วระบบจะยกความสูงใต้ท้องรถจาก 220 มิลลิเมตรขึ้นไปถึง 310 มิลลิเมตรทันทีมันให้ความรู้สึกเหมือนรถทั้งคันกำลัง เปลี่ยนร่าง เพื่อพร้อมลุยโลกใบใหม่ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือความเงียบและความมั่นคง ตอนที่ขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเสียงแทบจะไม่มีเลยรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนพรมผืนใหญ่ และพอเครื่องยนต์ติดขึ้นเสียงมันนุ่มไม่กระโชกโฮกฮากเหมือน SUV พลังแรงรุ่นอื่นมันมีความสุขุมแบบผู้ใหญ่มีบุคลิกแบบผู้บริหารที่ไม่จำเป็นต้องโชว์แต่ให้ความรู้สึกเหนือกว่า โดยไม่ต้องพูด ระบบความปลอดภัยแน่นอนว่ามาครบทั้งกล้อง 360 องศาเรดาร์รอบคันระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะ Lane Keep Assist รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่คุณสามารถสั่งผ่านมือถือให้รถถอยเข้าช่องได้เองโดยไม่ต้องนั่งอยู่ในรถเลย BYD Denza B8 ถูกวางราคาในประเทศไทยไว้ที่ประมาณ 6.2 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้ เครื่องยนต์แรงระดับซูเปอร์คาร์ เทคโนโลยีล้ำหน้าความหรูระดับยุโรปและแบรนด์ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดในโลกของ EV มันถือว่าคุ้มค่าอย่างน่าประหลาดใจ ผมคิดว่า Denza B8 ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือคำตอบของคนที่เบื่อความซ้ำซาก มันคือรถที่ถูกสร้างมาสำหรับคนที่อยากขับรถทุกวันแล้วรู้สึกภูมิใจ อยากมองย้อนกลับไปทุกครั้งหลังจากจอด และที่สำคัญมันคือเครื่องยืนยันว่า ยุคของรถจีนที่ล้ำกว่าทุกคน ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ เสียงปิดท้ายเบาๆ พร้อมโลโก้ Denza ปรากฏขึ้นบนจอแสงสะท้อนกระทบตัวรถที่เงาวับเหมือนกระจก พิธีกรหันมามองกล้องแล้วยิ้มเบาๆ นี่แหละครับ BYD Denza B8 รถที่ไม่ได้แค่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่พาคุณรู้สึกว่าคุณได้ไปถึงอนาคตแล้ว ดนตรีจบโลโก้ BYD ปรากฏบนจอพร้อมคำว่า Build Your Dream.